นี่คือของที่ซื้อมาจาก popmart ที่ iconsiam จากคลิปที่แล้ว ถุงประมาณนี้เลย เป็นลาบูบู เป็นข้าวปั่น นี่คือของข้างในมี นี่เป็น Cry Baby รุ่นใหม่
คอใหม่ที่เพิ่งออกวันนี้
ก็ใหม่ และการแก้แค้น
การแก้แค้น
ฉันไม่เอาทวิงกันแล้ว ไม่ไม่ไม่เอา
อยากได้บูอยากได้บู
คราวนี้ต้องได้ คราวนี้ต้องได้ลาบูบู ไปสวดภาวนากับลาบูบูตัวใหญ่มาแล้วด้วยทุกคน นี่ มีสามไม่เอาสีฟ้า เพราะจริงๆจะบอกว่าลาบูบูมากระลองนี้ก็ได้สีฟ้าทุกคน เปิดมาก็ได้สีฟ้าอันไหนคราวนี้ เอากลาง <laughs> อยู่กลางสุดจ้ะ เอา อันไหนก็ได้ที่ไม่ใช่สีฟ้า
โอเค
ไม่เอาเขียว
สาธุเพียง
เอาชมพูก็ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรจะชมพูก็ได้แหละ เพราะว่าไปสวดขอกับลาบูบูยักษ์ที่สีชมพูมา แต่ถ้าเป็นไปได้อะอยากได้สีเขียว สีเขียวจงออกมาสีเขียวจง สีส้มเหรอ สีส้มแน่เลยอะสีส้ม
เหรอ
โอ้ยลืมไปว่านี้ผ่านกัน อีก หนึ่ง สีส้ม
สีนี้สวย หน้ากล่อง
สวยมาก
สีหน้ากล่องลูก
เลิศเชิด
โอเค
อย่างกับสีเนื้อ
เออ ก็ยังดี ยังดี สวยอยู่
นี่อยากให้ไวๆต่อไป ไปเป็นกล่องจิ๋ว อันนี้เราอันนี้เป็นตัวเล็กมาก เราอยากได้ Cry Baby สองตัวนี้ที่เป็นนักบินอวกาศแล้วก็เอเรียน
โอเค
คือหน้ากล่องนั่นแหละ
ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋ว
ขอให้ได้เธอเข้ามาออกมาทั้งที่ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะจริงๆทั้งหมดเนี่ยน้องน่ารักมาก กล่องมันชื้น <laughs> อุ้ยตัวเล็กแต่ถุงใหญ่อ่ะ
คือ คือ คือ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 
คือคือ อึด
อะไรอ่ะ ไคเบบี้เหรอ
ใครเบบี้ตัวเล็ก
น่ารักออกดี
น่ารัก นั่นแหละอุ้ย อันนี้อาจจะเป็นตัวที่รีวิวเยอะสุดเพราะว่า
นี่ตัวนี้น่ารักอยู่
การ์ดน้องเป็นเมทัลลิกแบบเป็นเงินเงินเหมือนกล่องน้องเลย
โอเค
ตัวสุดท้ายทุกคนเราลุ้นด้วยกัน ถวายนะลาบูบู
<laughs>
เท่านั้น เอาอยู่ไหนน่ะ อ่ะอยู่นี่
อ่าอ่า
เท่านั้น ไม่มีตัวไหนมาทดแทนคนนี้ได้ มีแต่คนอยากได้ใช่ไหม
ใช่
ได้ใช่ไหมล่ะ คนเข้าใจทุกคนก็อยากได้ เนอะ
สมหวังไหมพี่
ถุงมาเดิมไม่ต้องอธิบาย <laughs> ขี้เกียจแล้ว บูบูไหม
ทำก่อน
ค่ะตัวนี้ต้องค้ำทุกคนตัวอื่นค้ำ อะไรอ่ะนี่คือขา นี่คือมือ นี่คือ
อ่ะลุย
มีมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
จริงปะเนี่ยหลอกปะเนี่ย
ไม่ใช่ลาบูบูแล้วอ่ะจับหน้าก็รู้แล้ว
หรอ คือ
ตัวอะไรไม่รู้ มอลลี่เชื่องั้นมอลลี่แน่นอนมอลลี่สาวสับ
อ่ะหนึ่ง สองสามไป
มอลลี่ มอลลี่ทำไมต้องติด เฮ้มอลลี่อ่ะ มอลลี่ทำไมได้ มอลลี่การ์ดก็ยังเป็นเหมือนเดิมแต่เป็นการ์ดที่สวยมากอะ อ่ะผมเป็น บ๊ายบายโอเคขอเวลาแป๊บนึง
ไม่สมหวังนะคะ
นี่การ์ดก็ยังเป็นเหมือนเดิม
โอเค เอานะจุ่มด้วย
เกือบความหวังเกือบจะบอกได้แล้วเชียว ใครใครอยากได้ใครอยากได้ของวันนี้ไปดูคลิปเก่านะบ๊ายบาย